เวลาที่เราทานแฮมชีสแซนด์วิชใช่ไหมครับ ก็จะมีแฮม มีชีส มีขนมปัง วันนี้พลขอถอดรหัสของส่วนประกอบเหล่านี้ มาอยู่ในรูปแบบของเมนูจานพาสต้าครับ เราใช้เวลาในการต้มนะครับ ให้เส้นของเราได้ระดับ al dente ใช้เวลาเพียงแค่ สาม นาที เพราะนี่คือ Agnesi Quick Cook Spaghetti เบอร์ สาม นะครับ เป็นนวัตกรรมใหม่ของเส้นพาสต้าครับ มี สอง ขนาดนะครับ สองร้อยห้าสิบ กรัม ห้าร้อย กรัม เลือกใช้ได้ตามต้องการเลยครับ และสำหรับพาสต้าซอสชีสแอนด์เฮิร์บของ Agnesi นะครับ ถึงรสของชีสเน้นๆ ไม่ต้องปรุงเพิ่มก็อร่อยแน่นอนครับ และนี่ก็คือเมนูจานพาสต้าที่พลได้ถอดรหัสของแฮมชีสแซนด์วิชมาอยู่ในรูปแบบของแฮมชีสสปาเกตตี้ครับ